ใครบดก่อนบ่อนแต้ม ยังใส่แจมบ่มีถอย คอยคำคมอารมณ์คิดเพื่อมิดแป้นใส่แดนตา โอ้ยต่อเรื่องราวในตอนนี้ สุวรรณราชผู้มีพระองค์เจ้าผู้ทรงแทน พ่อแม่เอ๋ยแสนหนักใจอยู่บ่แล้ว ทั้งสองกำเปเลปี จนว่าจิตอ่อนเปียเมียผิดเก่าบ่คือเดิมความเหิมเกิมทวีคูณนำวันให้เป็นหาย แม่ก็หมายสั่งสะพาย จากสิเอาใจภายเลยสิเป็นบ้าก่อน ภาชายาพิมพร นี่เมื่อนอนบานพอแล้ว ได้หลายมือ บ่ตาเอามาเอ นอ นี่ นอ สุวรรณราชเจ้าอุกังพระไทยหลาย ความบุญภายในเมืองเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ เราภูมิใจเหลือเกินขั้นว่าเสด็จแม่กับยอมตั้งพิมพรขึ้นเป็นพระมเหสีเราเสียทีจนพิมพรน้อยใจดีเมื่อบาน อ้าว ท่านปุโรหิตอำมาตย์ไทยคุณ พวกเจ้าขึ้นมาพร้อมวิ่งให้หนากันพอดีเลยคือตอนนี้ เราจะรู้เรื่องของพิมพรพิมพรเป็นเจริญบานท่านบอกเรามาเดี๋ยวนี้
พิมพรสบายดีพระเจ้าค่ะพระองค์
พิมพรสบายดี
พระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อพะยะค่ะ ม่อมฉันว่าเสด็จแม่ก็ทำตัวบ่มอนะพะยะค่ะเสด็จพ่อ ตอนนี้เสด็จยาทรงประชวรหนักเพราะว่าเสด็จแม่ กลับไปอยู่บ้านกับท่านปุโรหิตจังไดล่ะพะยะค่ะเสด็จพ่อ
หลวงพ่อบ้านลูกพ่อนี่แหละสิ่งที่พ่อภูมิใจที่สุดคือเรื่องเมียของเจ้า ท่านปุโรหิต
พระเจ้าค่ะ
แล้วดูหน้าตาท่านบ่ซื่นบานเลย เจ้ากังวลใจเรื่องใดกัน กาดำ เป็นจะไหนบ้าง
ปุโรหิตหน้าตาว่าซื่นบานเล่าแห้งซื่อๆดอกพะยะค่ะ
นี่ <laughs> ปืนสุดท้ายแล้วเนี่ย
หม่อมฉันอยากสิขออนุญาตพระองค์ ให้พ่อรถทั้งสอง
อ้าว
ไปตามพิมพรกับเขาเมืองเขาวังได้บ่นอพระองค์
อ๋อ ภาษาเรื่องแค่นี้ เคารพ นพวรรณลูกพ่อ
พะยะค่ะเสด็จพ่อ
ไปกับท่านตามปุโรหิตครั้งนี้ตามแม่ของเจ้า กับเวียงวังของเราให้ได้นะลูก
รับไปกล่าวพะยะค่ะ สองพระโอรสน้อย ไหวพวมหนุ่มขนองสี ยังบ่มีความหลักเป็นบ่าวแวงบ่ทันกา ในอุลาบ่ทันพ่อสาวงามไม่ไหววัน พระโอรสนพวาน แม่แต่ฝันยังบ่พอ สาวน้อยอุ่นสวง
โลกในกวางตะควง อย่าไปห่วงเสน่หา แล้วแต่สีสาตาวาสนาสินำอยู่ บุพเพสู้นุนไว้ในความหวังต้องมีค่า
แต่
นพวรรณน้องลาเฮามาเฝ้าดวนตาม ขลบกิมยามยาม ติดตามทานปุโรหิต จิตคนิ่งมันดา แม่พิมพ์พรเจ้าโอเอ มอมฉัน